หนึ่งทุ่มนะคะแล้วก็ขาดเสียไม่ได้ในที่มายืนได้อยู่ตรงนี้ก็คือมีผู้แนะนำผู้แนะนำของดิฉันก็คือคุณเฉลิมพงษ์เลิกดีกับตำแหน่งมรดกขอเสียงปรบมือให้คุณเฉลิมพงษ์ด้วยค่ะ ค่ะก็วันนี้ก็มากมายเหมือนเดิมสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เต็มห้องแบบนี้ทุกๆครั้งเลยค่ะก็วันนี้ยินดีต้อนรับกับสมาชิกทุกท่านขอเสียงตบมือให้กับทุกท่านเลยค่ะ ค่ะวันนี้ใครคนใหม่บ้างคะขอมือคนใหม่หน่อยที่ยังไม่เคยมาที่นี่เลย โอ้ ทั้งหมดเลย <laughs> คนเก่าไม่มีเลยใช่ไหมคะค่ะก็คนเก่าก็สนับสนุนอยู่ด้านหลังนะคะก็วันนี้เรามีการบรรยายสินค้าในส่วนของบ้านสมุนไพรชัยมงคลตัวแรกก็จะเป็นในส่วนของคลอโรฟิลบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวที่สองก็จะเป็นแองเจิลตัว สมุนไพรเกี่ยวกับมดลูกช่วยในเรื่องของความกระชับแล้วก็ ขับของเสียออกจากมดลูกค่ะของผู้ชายก็ช่วยได้ในเรื่องของ กล้ามเนื้อหรืออวัยวะเพศอะไรพวกนี้มันจะช่วยได้เกี่ยวกับเกี่ยวกับเอ็นเอ็นอะไรพวกนี้ค่ะก็วันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราจะมีทีมงานใน ที่จะมาช่วยใน อธิบายในส่วนของสินค้าของบริษัทให้กับทุกท่านได้ฟังช่วงแรกเป็นช่วงของสินค้านะช่วงต่อไปเป็นช่วงของแชร์ประสบการณ์ช่วงที่สามเป็น ช่วงของแผนการตลาดนะช่วงแรกก็ขอเชิญพบกับท่านวิทยากรที่มากมายความสามารถนะคะทำคลอโรฟิลมาระยะหนึ่งแล้วมีรายได้เกินเงินเดือนประจำก็เลยตัดสินใจที่จะลาออกจากงานประจำมาทำคลอโรฟิลบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มตัวเพราะว่าธุรกิจนี้เขาบอกว่าทำแล้วเมื่อหยุดแต่รายได้มันไม่หยุดเขาก็เลยเข้ามาศึกษาณตอนนี้ก็คือเอ่อท่านมีรายได้เป็นหลักหมื่นแล้วนะคะขอเสียงต้อนรับ คุณสถิตยาใจด้วยค่ะ การฟังชัด
ครับ อ่าขอเสียงปรบมือให้วิทยากร อ่า สาวสวยหน่อย